กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับหน้ากูข่าวหน้าฟีดนะครับกับวันนี้อยู่กับข่าวสดนะครับผมหนุ่มสวนยางดีใจเจองูเห่าสีทองรีบจับกลับมาเลี้ยงอ่านคอมเมนต์ถึงกับรีบปล่อยนะครับเรื่องก็มีอยู่ว่าที่ภาคใต้นะครับมีหนุ่มสวนยางคนหนึ่งนะครับได้พบกับงูเห่านะครับงูเห่าสีทองนะครับเป็นงูที่แบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเว้ยสีทองสวยด้วย แต่ว่าตอนเจอครั้งแรกเนี่ยมันก็ยกคอชูครับฟอฟอขู่ครับด้วยความที่แบบ รู้เท่าไม่ถึงการเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยงูตัวนี้สวยว่ะโอ้ยอยากจับกลับไปเลี้ยงงั้นนี้ก็ไม่กลัวครับก็จับกลับมาครับแล้วก็เอามาเลี้ยงก็มีชาวบ้านขอมาดูกันมากมายนะ จนกระทั่งเขาได้รู้ความจริงนะครับว่างูเห่าตัวนี้นะครับไม่ใช่งูเห่าธรรมดาแต่เป็นงูเห่าสุมาตรานะครับเป็นงูเห่าที่แบบว่ามีพิษร้ายแรงมากนะแล้วก็สามารถพ่นพิษได้นะครับล่าสุดก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ได้ปล่อยงูตัวนี้กลับสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วเพราะคิดว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็ชาวบ้านที่มาดูก็ได้นะครับอย่างว่าแหละเลี้ยงงูไว้จู่ๆงูพ่นพิษใส่ทำยังไงนะฮะมันไม่ใช่งูเห่าธรรมดาไงเป็นงูเห่าพ่นพิษนะครับสำหรับบางคนที่คงจะแบบอุ้ยรีบร้อนเห็นงูสีทองรีบมาขอห้องขอหวยก็ควรจะระวังระวังกันไว้หาข้อมูลกันดีๆก่อนนะครับมิเช่นนั้นการจะมาขอหวยของคุณอาจจะเป็น จังหวะสุดท้ายของชีวิตก็เป็นไปได้นะครับ